ความรู้สึกของเธอ เขาจึงเลือกที่จะให้อภัยเธอ ตอนนี้ตกงานแล้ว เพื่อให้มีรายได้พอช่วยให้ครอบครัวกลับมาเป็นปกติ แบรดตัดสินใจหวนกลับไปทำอาชีพเก่า นั่นคือค้ายาเสพติด แม้จะเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า สองปีผ่านไป แบรดไม่เพียงเปลี่ยนมาขับรถสปอร์ตแต่ยังย้ายเข้าวิลล่าหลังใหญ่ ตอนนี้ภรรยาของเขาตั้งครรภ์แล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาดีเหมือนเดิม แบรดอุ้มภรรยาขึ้นมา พอวางเธอลงบนเตียง โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เจ้านายเร่งให้เขาไปทำงาน แบรดจึงต้องรีบขับรถไปที่บ้านของเจ้านาย ช่วงนี้เจ้านายกำลังร่วมมือกับเจ้าพ่อยาเม็กซิกัน กังวลว่าอีกฝ่ายจะหักหลัง จึงวางแผนให้แบรดลูกน้องคนสนิทไปรับของเอง แบรดเห็นทันทีว่าลูกน้องอีกฝ่ายเป็นพวกติดยา ถ้าพาพวกนี้ไปรับของด้วย มีปัญหาแน่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจึงปฏิเสธทันที แต่เจ้านายต้องการปิดดีลนี้มาก เสนอสิทธิ์ลาคลอด สาม เดือนให้ จนสำเร็จในการโน้มน้าวแบรด คืนวันรุ่งขึ้น สามคนก็มุ่งหน้าไปท่าเรือเพื่อรับสินค้า เพื่อให้แน่ใจว่าหมอนั่นไม่ก่อเรื่อง แบรดโยนปืนของเขาทิ้งลงน้ำ และตรวจค้นตัวอย่างละเอียด ก่อนจะยอมให้พวกเขาขึ้นเรือ